มื้อนี้จะพามาพับเกล็ดนาคทุกคนเด้อเนาะ หลายคนเอิ้นแนวใดแนวนี้นะ เพราะว่าช่วงนี้ใกล้จะฮอดกระทงเนาะ ฤดูเฮ็ดกระทง เราสิพามาเฮ็ดอันกระทงพญานาค ก็เลยต้องเฮ็ดเทื่อละขั้นตอนเนาะ อันนี้เป็นขั้นตอนที่ยากว่ายากเนาะ สำหรับการประกอบกระทงอะนะ อันนี้เป็นการพับเกล็ดพญานาคว่าซั่นซะเนาะ ให้เฮาเกียมใบตองทุกคนเนาะ ใบตองนี่จะเป็นขนาดได้กะเอาหรือว่าเอาใหญ่น้อยนึงเนาะ แทกประมาณนี้ทุกคนเนาะ เขาเอิ้นซ้ำหยังตัวนี้นะเนาะ อันตัวนี้ฟักใหญ่ ตัวนี้ฟักน้อยเนาะ คันบ่ซั้นก็ประมาณนี้ 8 เซนติเมตรเนาะ เบิ่งนี้ก็คือว่า3 ตัวนี้เอิ้นนิ้วบ่ หลังจากได้ใบตองมาแบบนี้เนาะ ใบตองนี่ก็อาจจะบ่งามปานใดเนาะ เพราะว่าใบตองเฮา <laughs> เก่าละ พับทุกคน พับแบบนี้เนาะ แต่ว่าให้เอาตัวนี้อยู่โซนปลายนี้เด้อเนาะ แล้วก็ตัดหัว ก็จะได้เป็นแบบนี้ หนีบเบื้องนี้เข้าเนาะ พยายามเฮ็ดอันกีบเพิ่นทอกันทุกคน แบบนี้ สุดท้ายแบบนี้เนาะ แล้วก็ใส่แม็กหนีบได้เลย ตัวนี้จะได้หนีบหลายย่านเลยเด้อเนาะ มันก็จะได้แบบนี้เด้อทุกคนเนาะ ถ้าตองยาวมันก็จะแบบช่วงยาว แต่ว่าตัวนี้เนี่ยถ้าเราไปใส่แท้เราก็จะได้ตัดออกอยู่ดีเนาะ เป็นแบบนี้เลย เดี๋ยวเฮ็ดให้เบิ่งอีก ต้องแบบกระเฟอร์เลยเนาะ ต้องได้ใส่แม็กนี้ ฝนตกแห้งแห้งทุกคน ໃຫ້ກີບທໍ່ກັນ ຈະງາມ. ອັນນີ້ເຮັດເປັນໃຫ້ເບິ່ງເນາະ ຖ້າເຮັດງາມກໍສາວກິກກະເຮັດເນາະທຸກຄົນເນາະ ເຫັນບໍ່? ຈະເປັນກີບແບບນີ້ນີ້. ແຕ່ວ່າສາວກິກຖືວ່າຂັ້ນຕອນນີ້ເປັນຂັ້ນຕອນທີ່ກໍວ່າຍາກຢູ່ສຳລັບມືໃໝ່ເນາະ ໃນການພັບກີບพญานาคນີ້. ແບບນີ້ເລີຍທຸກຄົນ. ເຂົາເຈົ້າເອີ້ນວ່າເກັດพญานาค ແຕ່ວ່າຕ້ອງໄດ້ອັນນັ້ນ ນີ້ນະ ຕ້ອງໄດ້ໜີບໃຫ້ມັນແບບຄັກໆ ມັນມັກຈະຫຼຸດເນາະ. ແຕ່ວ່າເຮົາກໍເຮັດອັນນີ້ໄວ້ບໍ່ດົນດອກ ເຮົາກໍເຮັດອັນນີ້ແລ້ວ ເຮົາກໍຈະໄດ້ໄປປະກອບໃສ່พญานาคເຮົາເນາະ ເຫັນບໍ່? ເປັນແบບນີ້ເລີຍເນາະ ເຂົາເອີ້ນເກັດพญานาคນັ້นเองເນາະ. ຢ່າລືມເອົາໄປເຮັດໄປໃຊ້ກັນເດີທຸກຄົນເດີເນາະ ເກັດพญานาคເນາະ. ເພາະວ່າໃກ້ຈະຊ່ວງນີ້ເຂົ້າພັນສາ ກຳລັງຮຽນເຮັດໄວ້ ຖ້າລອຍກະທົງ ແລ້ວກໍເຮັດກະທົງຂາຍ ທຸກຄົນ ສ້າງລາຍໄດ້ເນາະ. ໂຕນີ້ນີ້ອາດຈະງາມກວ່າໝູ່ເລີຍເນາະ ເພາະວ່າຕອງເຮົາ ຖ້າຕອງໃສ່ໂອເຄ ມັນກໍຈະໂອເຄໄປທຸກຄົນ. ແນະນຳໃຫ້ຈິກຕອງເຮົາທໍ່ກັນແລ້ວກໍຈຶ່ງເຮັດບາດດຽວເດີເນາະ. ອັນນີ້ສາວກິກເຮັດໃຫ້ເບິ່ງຊື່ໆ. ໄວ້ພົບກັນຄລິບໜ້າເນາະ ສຳລັບການ DIY.